สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับวันนี้เกอร์จะมาแจกแจงตารางการแข่งขันของวอลเลย์บอลสาวไทยครับว่ามีทีมไหนบ้างนะครับที่มีนักกีฬาไทยเนี่ยมีโอกาสได้ลงเล่นและแข่งขันกันเวลาไหนครับต้องบอกว่าทั้งลีกญี่ปุ่นและลีกเกาหลีวันนี้เกอร์จัดหนักจัดเต็มให้เลยนะครับซึ่งต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยพลาดไม่ได้จริงๆครับกับทางด้านของลีกเกาหลีนะครับโมเม ธนัชชาสุดสดครับจะลงแข่งขันนะครับในนามทีมไฮพาร์ทนะเจอกับ จี เอส Caltex ครับบอกได้เลยว่าตอนนี้สถานการณ์ลีกเกาหลีเนี่ยดุเดือดเลือดพล่านกันเลยทีเดียวนะแล้วก็ผลงานของไฮพาร์ทของโมเมเนี่ยทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับกับการชนะแปดนัดรวดและกำลังจะชนะเก้านัดรวดหรือเปล่าวันนี้ต้องมารอดูกันครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับรวมถึงลีกญี่ปุ่นอีกมากมายเลยทีเดียวที่สาวไทยมีโอกาสได้ลงเล่นนะครับเพื่อเป็นการเสียเวลาเราไปรับชมรับฟังกันได้เลยนะครับ เราไปเริ่มที่ลีกญี่ปุ่นกันก่อนนะครับเพื่อนๆนะเรียงกันไปตามไทม์ไลน์การแข่งขันเลยนะครับอ้าวลีกญี่ปุ่นก็ประมาณนี้ครับเพื่อนๆอกปึ้งเลยครับตารางการแข่งขันให้นะครับโดยคู่แรกครับจะเป็นการเจอกันระหว่างไซตามะกับทางด้านของโอซาก้ามาเวลัสนะครับคู่นี้เนี่ยไม่มีนักกีฬาไทยนะแข่งขันกันเวลา สิบโมงห้านาทีนะครับ สิบเอ็ดนาฬิกาห้านาทีโดยประมาณครับ เอ็น อี ซี Red Rocket ครับเจอกับทางด้านของคาริยะนะครับทีมนี้เนี่ยมีเจเจนะครับเรารอลุ้นเจเจเนี่ยมีโอกาสจะได้ลงเล่นเหมือนกันนะสำหรับทางด้านนุสราต้อมคำของเราครับก็เจอกับ เอ็น อี ซี งานหนักสักหน่อยแต่โอ๊คมองว่าก็เป็นเกมที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับถัดมาครับ พี เอฟ ยู Blue Cat ครับเจอกับทางด้านของฮิตาชินะครับ พี เอฟ ยู Blue Cat เนี่ยเป็นทีมของแนนนะเมื่อวานแนนเนี่ยก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมเลยนะครับวันนี้ก็มีโอกาสที่จะลงเล่นเหมือนกันนะครับสำหรับพี่แนนของเรานะครับเจอกับฮิตาชินะแล้วก็ สิบเอ็ดนาฬิกาห้านาทีครับก็เป็นคู่หนึ่งที่น่าสนใจเลยนะครับเพราะว่ามีนักกีฬาไทยเนี่ยสองคนที่มีโอกาสลงเล่นนะนั่นก็คือเพียวกับน้องไก่วิมลรัตน์นะครับก็จะเจอกับทีมเทนโซหนักสักนิดนึงนะครับแต่โอ๊คมองว่าก็ อารามาเล่เนี่ยมีโอกาสสู้ได้สนุกนะครับก็ต้องบอกว่าทั้งไก่ทั้งเพียวเนี่ยเป็น ตัวหลักของทีมอารันมาเล่เลยนะครับส่วนยูฟ่าได้รับอาการบาดเจ็บทำให้ไม่ได้ลงนะครับส่วนทางด้านของ เวลาเที่ยงห้านาทีนะครับนั่นก็คือทีมฮิเมจินะครับของบุ๋มบิ๋มนะครับแต่ว่าบุ๋มบิ๋มตอนนี้เดี๋ยวอาจจะไปร่วมในในช่วงปีหน้าจะสักต้นปีหรืออะไรประมาณนี้แต่ตอนนี้บุ๋มบิ๋มยังไม่ได้ไปร่วมนะครับก็เป็นฮิเมจิจะเจอกับคุโรเบะก็เป็นอีกคู่หนึ่งที่น่าสนใจเลยนะครับเพื่อนๆอ่ะเป็นทีมของบิ๋มนะแต่บิ๋มอาจจะยังไม่ได้ไปร่วมทีมนะครับแล้วก็อีกคู่หนึ่งครับเที่ยงห้านาทีนะครับก็โอกายามะเจอกับทางด้านของกุนมะกุนมะเนี่ยก็ทีมของ โฟร์ ที นะก็น่าจะดุเดือดครับแฟนๆทางฝั่งของเวียดนามเนี่ยพวกเขาก็ รอดูนะโอ๊คเชื่อแบบนั้นนะครับเพราะว่าเขาก็เชียร์ โฟร์ ที อยู่แล้วก็ต้องยอมรับกันตรงๆว่าตัวของ โฟร์ ที เนี่ยผลงานดีมากๆนะครับในการไปเล่นลีกเกาหลีในรอบนี้เนี่ยถือว่าทำผลงานได้โดดเด่นเลยทีเดียวนะครับสำหรับ โฟร์ ที นะอ้าวลีกญี่ปุ่น ประมาณนี้เพื่อนๆก็แข่งขันกันรัวๆเหมือนกันนะครับแข่งขันกันใกล้เคียงกันเวลาทับซ้อนกันนิดนึงนะครับเพื่อนๆนะอ่ะทีนี้ครับเราไปดูในเรื่องของลีกเกาหลีกันบ้างครับแน่นอนครับว่าวันนี้เป็นการแข่งขันกันนะครับระหว่างทีม High Pass ครับกับทางด้านของ จี เอส Caltex นะครับเพื่อนๆก็แน่นอนว่า High Pass เนี่ยเป็นทีมของโมเมนะครับผลงานยอดเยี่ยมครับเพื่อนๆในการชนะมาแปดนัดรวดครับแล้วลงแข่งเก้านัดเนี่ยแพ้เพียงแค่นัดเดียวเท่านั้นนะครับนั่นก็คือนัดแรกในการพ่ายแพ้ให้กับทางด้านของ เอ ไอ Pepper นะครับก็ต้องบอกว่าเกมเกมนั้นเนี่ยก็น่าเสียดายพูดทุกครั้งก็จะบอกทุกครั้งว่ามันน่าเสียดายเพราะว่า เราเนี่ยแหมแพ้ไปสองต่อสามไงอย่างน้อยก็โอเคนะแพ้ก็ยังเก็บแต้มกลับมาได้นะครับซึ่งแน่นอนครับว่าไฮพาสอย่างที่เราทราบกันว่าชนะมาแปดนัดรวดนะครับมีแพ้เกมแรกเกมเดียวที่เหลือเนี่ยก็ชนะมารัวๆเลยผลงานเนี่ยก็ต้องบอกว่ายอดเยี่ยมมากๆนะครับการประสานงานนะครับโมมาโมเมคังโซวีเนี่ยดูลงตัวมากๆนะครับคือไม่ได้ฝากความหวังไว้ที่ใครคนใดคนหนึ่งครับโอเคเลยครับโมมาอาจจะได้รับผิดชอบในเรื่องของการทำแต้มมากกว่าคังโซวีและโมเมก็จริงแต่ว่าในเรื่องของเกมรับเนี่ยโมเมและคังโซวีสองคนนี้ก็ช่วยกันเล่นได้อย่างดีมากๆเลยนะครับทำให้ตอนนี้มันดูกลมกล่อมลงตัวไปหมดนะครับถึงแม้ว่าไหนโมมาไม่มาก็ยังมีโมเมคังโซวีช่วยอะไรแบบเนี้ยมันทำให้ทีมเนี่ยดูไม่ได้พึ่งพาใครคนใดคนหนึ่งมากเกินไปทำให้ทีมดูลงตัวและอีกหนึ่งจุดที่ต้องชื่นชมก็คือในเรื่องของ Middle Block นะครับไม่ว่าจะเป็นจียุนหรือทางด้านของเซบีนเนี่ยที่เข้ามาเพิ่มความกลมกล่อมลงตัวให้กับไฮพาร์ทได้ดีมากๆและที่เราต้องชื่นชมไม่ชื่นชมไม่ได้ก็คือโค้ชของทีมไฮพาร์ทนะครับที่มีการวางแผน เป็นอย่างดีเลยอกชอบเวลาที่บางครั้งในคังโซวีหรือโมเมเนี่ยไปยืนแดนหลังและมีการเปลี่ยนเซอินลงมาในแดนหลังเพื่อช่วยเล่นเกมรับเนี่ยตรงนี้อกมองว่ามันโอเคเพราะว่ามันจะเป็นการช่วย save แรงของโมเมหรือไม่ก็คังโซวีด้วยนะครับเวลาขึ้นไปแดนบนแล้วต้องตีทำแต้มอะไรแบบเนี้ยเพราะว่าลีกเกาหลีเนี่ยมันเล่นกันโอ้โหหลายแมตช์มากๆเพื่อนๆสามสิบกว่าแมตช์อ่ะเดี๋ยวไหนจะมีเพย์ออฟอีกถ้าได้เข้าไปลึกๆเนี่ยคือมันหนักมากๆครับการ rotation การหมุนเวียนผู้เล่นเนี่ยคือสิ่งสำคัญมากๆซึ่งอกมองว่าโค้ชของไฮพาร์ทเนี่ยเขามองจุดนี้ตั้งแต่ต้นมื้ออ่ามองจุดนี้ตั้งแต่ต้น leg นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันทำให้การดูแลรักษาร่างกายเนี่ยของนักกีฬาเนี่ยอกว่าตรงนี้มันช่วยได้เยอะนะครับก็ถือว่าเป็นการแก้เกมการวางแผนที่ลงตัวแล้วมันก็ success จริงๆนะครับจากผลงานชนะแปดนัดรวดนะครับอ่ะก็เสียดายแพ้ไปนัดเดียวก็คือที่เกมเจอ เอ ไอ Paper นัดแรกนะส่วนทางด้านของ จี เอส Caltex ครับก็ต้องบอกว่าผลงานของพวกเขาเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยก็ไม่ได้ขี้เหร่นะตาม ตารางเนี่ยพวกเขาเนี่ยชนะมาสี่แล้วก็แพ้ไปสี่นะครับตอนนี้อยู่อันดับที่สี่ก็ถือว่าอยู่กลางๆตารางแล้วก็ยังลุ้น Play Off ได้แบบสบายๆเพราะว่าจากที่เราเห็นเนี่ยเราจะเห็นว่าไม่ว่าจะเป็น เอ ไอ Paper ไม่ว่าจะเป็น Hyundai หรือไม่ก็ฮึงกุ๊ก Red Sparks อะไรแบบนี้ก็ก็คะแนนมันเกาะเกาะกลุ่มไล่เลี่ยกันหมดเลยนะครับทำให้ จี เอส Caltex เนี่ยวันนี้ก็มีความจำเป็นครับที่ต้องเก็บชัยชนะให้ได้ ถ้าวันนี้พวกเขาเนี่ยเก็บสามแต้มได้นะครับหมายความว่าพวกเขาเนี่ยจะดันตัวเองนะขึ้น ไปมีคะแนนเท่ากับ เอ ไอ Paper นะครับสิบหกแต้มเท่ากันแต่ว่าตัว จี เอส Caltex เองเนี่ยจะจะจะไม่ได้ขึ้นที่สองเพราะว่าในเรื่องของจำนวนแมตช์ที่ชนะเนี่ยทางฝ่าย เอ ไอ Paper เนี่ยชนะมากกว่าแต่ว่าอย่างน้อยๆก็แซงฮุนไดครับทางด้านของ จี เอส Caltex นะเพราะฉะนั้นเนี่ยในมุมมองของโอ๊คมองว่าวันนี้ จี เอส Caltex พวกเขาก็จำเป็นที่ต้องเก็บชัยชนะให้ได้นะแฟนๆทีมอื่นที่ไม่ใช่ High Pass เนี่ยอาจจะต้องเชียร์ จี เอส Caltex ด้วยซ้ำเพื่อที่ว่าจะดึงคะแนน High Pass ไม่ให้หนีไปไกลแต่ก็ไม่แน่ครับบางมุมก็อาจจะไม่เชียร์ จี เอส Caltex ก็ได้บางมุมก็อาจจะเชียร์ High Pass ให้ชนะ จี เอส ไปเลยเพื่อที่ว่าคะแนนของ จี เอส เนี่ยจะได้ไม่ขึ้นไปแซงทีมของเขาไอ้อย่างแฟนฮุนไดแฟน เอ ไอ เนี่ยเขาก็ไม่อยากให้ จี เอส Caltex คะแนนเท่ากับ กับกับทีมของเขาหรือเปล่าอ่ะมันก็เชียร์ได้หลายมุมมองได้หลายแบบนะครับแต่ในมุมมองของแฟนกีฬาชาวไทยที่เชียร์ High Pass แล้วก็เชียร์ Red Sparks เนี่ยนะครับพวกเราเนี่ยจำเป็นที่ต้องเชียร์ High Pass ให้ชนะ จี เอส Caltex ไปเลยเพื่อให้ทำให้ จี เอส Caltex เนี่ยแต้มหยุดไปที่สิบสามนะครับเผื่อมีโอกาส Red Sparks จะแซงแล้วด้วยตัวของ High Pass เองเนี่ยจากตอนนี้ยี่สิบสองแต้มถ้าชนะได้เก็บสามแต้มมันจะกลายเป็นยี่สิบห้าแต้มเลยทีนี้มันจะทิ้งที่สองไปไปเยอะมากๆนะครับศึกเนื่องด้วยทางด้านของ เอ ไอ Paper เนี่ยพวกเขาก็ดันพ่ายแพ้ Red Sparks มาด้วยก่อนหน้านี้นะครับมันก็เลยทำให้คะแนนเนี่ยมันทิ้งกันพอสมควรเพราะฉะนั้นเนี่ยเกมวันนี้ถ้า High Pass สามารถ เก็บชัยชนะได้นะเอาเป็นว่าถ้าสามแต้มไม่ได้ก็ขอสองแต้มไว้ก่อนชนะ สามสอง อะไรแบบนี้มันก็จะส่งผลดีต่อ High Pass นะครับเพราะอย่างที่โอ๊คเคยบอกไปครับว่าทุกแต้มมันมีความสำคัญจริงๆครับสำหรับลีกเกาหลีนะเพราะว่ามันแข่งขันกันระยะยาวครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการเก็บแต้มแต่ละนัดเนี่ยมันมีความสำคัญมากๆคือมันอาจจะแต้มสองแต้มเนี่ยมันอาจจะเป็นจุดเปลี่ยนว่าจะได้แชมป์หรือไม่ได้แชมป์ได้เพย์ออฟหรือไม่ได้เพย์ออฟได้เลยนะครับเพื่อนๆนะอันนี้ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดที่ผมนำมาฝากเพื่อนๆครับเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์มาที่ใต้คลิปได้เลยนะครับแต่ต้องคอมเมนต์ด้วยความสุภาพนะครับเวลาการแข่งขันลืมบอกเลยครับแข่งขันกันเวลาบ่ายสองนะครับเพื่อนๆวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเลยกลับมาพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับเจอกันครับบ๊ายบายสวัสดีครับ